เอาป้าทิพย์ Channel พาไปเที่ยวสวนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเที่ยวสวนบัดนี้สิไปปลูก ถั่วขึ้น ฮ้านเด้ค่ะ ไปเอาถั่วขึ้นฮ้าน เอาถั่วขึ้นร้าน เฮ็ดไว้แล้วลางต้นลาง เครือมันก็บ่ขึ้น แม่ค่ะ มันตกก็ต้องได้ไปเอาขึ้นจับขึ้น จัดระเบียบให้มัน ไปจัดระเบียบขึ้น เอาขึ้นฮ้าน เอาขึ้นร้าน เพราะซั้นสิบ่เป็นหน่วยมันสิไปนำดิน ค่ะ ทำมาหากินค่ะ ไป พี่น้อง ย่างเด้อมื้อนี้บ่ได้ขี่รถมาค่ะ ย่างมื้อนี้ย่าง อู้วัวมาแล้ว วัววัววัว วัว วัวกำลังมา อ้าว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  ไปไปไป <laughs> ไปไปสวนทางกับวัว สวนทางกับวัว มีมาหยังอีก มาเดินเด้อพี่น้องค่ะ ฟาร์มหมูฟาร์มหมู หญ้าปลูกกล้วยปลูก ตะไคร้ปลูก แนวอยู่แนวกินเนาะค่ะคุณมะพร้าวน้ำหอม อ้อมสระทางนู้นเป็นอินทผลัมมะม่วง เป็นหน่วย สองรุ่นสามรุ่นแล้วล่ะก็รุ่นพุทราอยู่ฝั่งนู้นอร่อยมากพุทรา ค่ะกล้วย กล้วยนาเลี้ยง ค่ะ มะพร้าวน้ำหอม อินทผลัมอยู่ฝั่งนู้นปุนังหญ้า เขียวงาม หญ้าหวานหญ้า จักรพรรดิ กอไผ่หวานอยู่ทางพูนพี่น้อง กอไผ่หวานต้นมะขาม มะขามเปรี้ยว ตะไคร้ด้วยนี่มีตะกอตะไคร้พี่น้อง กอตะไคร้ไว้ทำ ปรุงอาหาร ข่าอยู่ทางคุณค่ะข่า นั่นก็มันมะพร้าวน้ำหอมอ้อมสระ ปลูกไว้กล้วย อันนี้หญ้าจักรพรรดิด้วย โอ้ยแดดส่องตาพี่น้องเอ้ย แดดส่องตา ไปปลูกถั่วก่อน ปลูกถั่วนี่ เฮ็ด 2-3 มื้อแล้วว่าท่านเลี้ยวค่ะเฮ็ดแต่ละหน่วย มันยามเว้นมันแดดโพดค่ะแดดบ่ไหว ตากแดด ปวดหัว บ่ไหวพี่น้อง มันเฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่ามันหั้งสิทรมาน เราก็ต้องมาตอนเย็น ยามมื้อเว้นก็ต้องเข้าห่ม มันแดดแดดแห้ง แดดจ้ามาก คุณล่องยาวเด้พี่น้องคุณ สุดผีปัดคุณ ป้าทิพย์มาปลูกเด้นี่ ปลูกกับมือเด้นี่ เอาข้างมาซักค่ะ ซักไว้ตั้งแต่มัน พูดต้นนี้น้อย เตรียมการไว้ค่ะ เอาข้างมาซักไว้ เตรียมการไว้ แต่ละร่องนะคะนี่ นี่แต่ละร่องนะคะไม่ใช่ร่องเดียว แต่ละร่อง ยาวนะ ยาวยาวยาว แต่ละร่อง สุด กำลังขึ้น กำลังขึ้น ค่ะ จักหน่วยมันสิดกส่ำใดปีนี้ค่ะ ปีที่แล้วดกคักดกเนี่ยพี่น้อง ปลูกข้างบนพุ่นค่ะ ข้างบนพุ่นพื้นข้างบนพุ่น ป่านนี้เก็บหน่วยใกล้นั่นแล้ว จังปลูกปีที่แล้วนี่ปลูกใกล้หมดแล้วป่านนี้ เอาบัดนี้ป้าทิพย์สิทำการมัดข้างถั่วได้บัดนี้ งัดมัดเครือถั่ว แดด ตั้งแดดก็บ่ได้พี่น้อง กล้องมันสิฮ้อน กล้องมันจะร้อน